รถติดอะไรนักหนาเนี่ย เสียเวลาจริงๆ
ไม่เป็นไรนะพี่ใจเย็นๆนะ
เธอเนี่ยนะจมูกก็ทำแล้วยังจะมาทำปากเพิ่มอีก นี่ต้องมาอีกกี่รอบเนี่ย
เป็นผู้หญิงอะก็ต้องอยากสวยขึ้นไหมล่ะ ขนาดพี่เองอะพี่ยังชอบมองผู้หญิงสาวๆสวยๆเลยไม่ใช่หรอ
แล้วมันใช่เรื่องไหมทั้งเปลืองเงินทั้งเสียเวลา โอ้หงิด
เฮ้ยโอ้หลบดิ โอ้โหสกปรกขนาดนี้เนี่ยอย่าเอามือสกปรกสกปรกมาจับรถนะเว้ย
ทำแบบนี้มันเกินไปไหมอะพี่ เรื่องแค่นี้เองทำไมต้องไปผลักพี่เขาด้วยอะ พี่เขาอะก็แค่บริการตามหน้าที่ทำไมพี่ต้องไปรังเกียจไปดูถูกเขาด้วยอะ พี่เขาก็คนเหมือนกันนะ
โอ้ยังมันเนี่ย มีงานทำข้างบนแล้ว
พี่โต้ง เพราะว่าแบบนี้มันมากเกินไปแล้วนะ การที่พี่เหยียดคนอื่นแบบเนี้ยปอรับไม่ได้
แล้วมันจะทำไม เธอดูสภาพมันสิ
ในชีวิตเนี่ย มันมีอะไรที่ถูกใจพี่บ้างไหมคะพี่ต้อง ปออยากสวยอยากดูดีพี่ก็ว่า เขาแต่งตัวไม่ดีไม่ถูกใจพี่พี่ก็ว่า พี่คะ ไม่เป็นไรนะคะ คนเราเนี่ยไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ไม่สมควรโดนใครดูถูกค่ะ
คนนี้ใช่ไหมโต้งที่น้องปอบอกพี่อ่ะ ผมหมออาร์มครับ น้องปออ่ะตอนผ่าตัดกับหมออ่ะ เขาอ่ะ ทรมานใจมาก เขาอยากมามั่นใจในตัวเองอ่ะ เขาอยากกลับมาเป็นคนหนึ่งที่แบบสวยขึ้นดูดีขึ้นอ่ะแต่วันเนี้ยเป็นวันที่น้องปอจะได้มีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นแล้วไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องแบบพึ่งพาใครอีกต่อไปเพราะเขามั่นใจในตัวเองได้แล้วไปครับน้องปอ
ไม่ต้องเข้าละ ไปกลับ
ปล่อย ปอจะไม่ทนกับพี่อีกต่อไปละ เราเลิกกันเถอะ
หมอดีใจกับน้องปอมากๆเลยนะปอคนนี้ไม่ใช่ปอคนเดิมอีกต่อไปแล้ว จากเดิมเมื่อก่อนน่ะปอคนเดิมอ่ะเป็นคนที่รอให้ผู้มาเลือกเรา แต่ตอนนี้หนูอ่ะคือคนที่เลือกผู้ จากคนที่ถูกเลือกเป็นคนที่เลือกเอง Be proud be yourself ครับ